เราทำเรามีทั้งหมดพร้อมกันสร้างธรรมพันเตหนึ่งสองสาม
สังฆังพันเต อุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปทุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ทุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปทุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปทุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ
กราบลงพร้อมกันครับ
อิดานิโคพันเตอายัญจะอัคควโรนามสัมเนโรอายัญจะทิติธัมโมนามสัมเนโรอายัญจะเขมนิวัตโตนามสัมเนโรมามาอุสัมปดาเปกขาอุสัมปทังอากังขมานาสังฆังยาจันติอาคังสัพพมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุปันเตสัพพยังสังโฆอิมันจะอัคควรังนามสัมเนรังอิมันจะทิติธัมมังนามสัมเนรังอิมันจะเขมนิวัตตังนามสัมเนรังอันตรายิเกธัมเมปุจิตวาตถปฏิคัน ตถปฏิคันตังเกตวายติจุตเทนะธัมเมนะอกุเปนะธารณเขนะอุปสัมปาเดมาติกามสันนิทานังกโรตุ
สาธุ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอากาวโร อายัญจะทิติธัมโม อายัญจะเขมนิวโต อายัสสมะโตติสารสอุปสัมปดาเปคายะดิสังคัสสะกตะสลังอาคังอากาวรัญจะทิติธัมมัญจะเขมนิวตัญจะอันตรายิเกธัมเมปุเชยัง ชุดที่สองชุดที่สามนั่งพับเพียบลงก่อน พับเพียบลง แล้วให้ฤาษีซะก่อน สุนาสิอากาวระอา ยันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอัตถิติวัตบังอาสันตังอัตถิติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาธา พุทธัง
นัตถิพันเต
กันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสติ
อามะพันเต
ปุริโสติ
อามะพันเต
ภุจิโสติ
อามะพันเต
อนะโมติ
อามะพันเต
นาสิราชภโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสติ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปตะจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเต
อัคควโร
อัคควโรนามะ
โกนามะเตอุปัชฌายโย
อุปชาโยเมพันเตอยัสมาติสาโรนามะ
นั่งพับเพียบลง สอนผู้เฒ่าขึ้น สุมาสิทิติธัมมาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโล ยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอาชีติวัตบังอาสันตังอาชีติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาธา พุทธัง
นัตถิพันเต
กันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสติ
อามะพันเต
ปุริโสติ
อามะพันเต
ภุจิโสติ
อามะพันเต
อนะโมติ
อามะพันเต
นาสิราชภโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสติ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปตะจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเตทิติธัมโมนามะ
โกนามะเตอุปัชฌายโย
อุปชาโยเมพันเตอายสมาติสาโรนามะ
นั่งพับเพียบลงสาธุต่อขึ้น สุมาสิเทมะนิวัตตาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอาชีติวัตบังอสันตังอาชีติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาธา พุทธัง
นัตถิพันเต
กันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสติ
อามะพันเต
ปุริโสติ
อามะพันเต
ภุจิโสติ
อามะพันเต
อนะโมติ
อามะพันเต
นาสิราชภโต
อามะพันเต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 อหังพันเตทิติธัมโมนามะอุปชาโยเมพันเตอายสมาติสาโรนามะนัตถิพันเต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 อามะพันเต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 ออามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิปริปุณณเวสติวัสโสติปริปุณณเตปตะจีวรังกินนาโมสิโกนามะเตอุปัชฌายโยนั่งพับเพียบลงสาธุต่อขึ้น สุมาสิเทมะนิวัตตาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอาชีติวัตบังอสันตังอาชีติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาธา พุทธังกันโดกิลาโสโสโสอปมาโรมนุสโสติปุริโสติภุจิโสติอนะโมตินาสิราชภโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเมสติวัตโตสิ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปตะจีวรัง
อามะพันเต
อินนาโมสิ
อาหังพันเตเขมนิ วัต เขมวัตนิวัตโต นามะ
โอนามะเตอุปัชฌายโย
อุปชายโยเมพันเต อายัสมาติสาโรนามะ
เออคุกเข่าขึ้น สุมาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะอากาวโร อายัญจะทิติธัมโม อายัญจะเขมนิวโต อายัสสมะโตติสารสาอุปสัมปดาเปขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณหิเมสังปตจีวรังอากาวโรจาทิติธัมโมจาเขมนิวโตจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติ อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยะดิสังฆสะปะตะกลังสังโฆ อากาวรัญจาทิติธัมมันจาเขมนิวตัญจาอุปสัมปาเดยาอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะเทสาญติสุมาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะอากาวโร อายัญจะทิติธัมโม อายัญจะเขมนิวโต อายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอากาวโรจาทิติธัมโมจาเขมนิวโตจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติ อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะสังโฆ อากาวรัญจาทิติธัมมันจาเขมนิวตัญจาอุปสัมปาเดติ อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสสมโตคมติ อากาวรัสจาทิติธัมมัสจาเขมนิวตัสสจาอุปสัมปทา อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุมหัสสะยัสสนะคมติโสภาเสยะดุติยัมปิเอกมัทังวดามิสุมาตุเมภันเต สังโฆ อายัญจะอากาวโร อายัญจะทิติธัมโม อายัญจะเขมนิวโต อายัสสมะโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสัมปตจีวรังอากาวโรจาทิติธัมโมจาเขมนิวโตจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติ อายสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะสังโฆ อากาวรัญจาทิติธัมมันจาเขมนิวตัญจาอุปสัมปาเดติ อายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสมโตขมันติ อากาวรัสจาทิติธัมมัสสจาเขมนิวตัสสจาอุปสัมปดา อายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะตติยัมปิเอตมัทธังวดามิสุมาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะอากาวโร อายัญจะทิติธัมโม อายัญจะเขมนิวโต อายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสัมปตจีวรังอากาวโรจาทิติธัมโมจาเขมนิวโตจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติ อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะสังโฆ อากาวรัญจาทิติธัมมันจาเขมนิวตัญจาอุปสัมปาเดติ อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสสมโตขมติ อากาวรัสจาทิติธัมมัสสจาเขมนิวตัสสจาอุปสัมปดา อายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะอุปสัมปนาสังเคนะ อากาวโรจาทิติธัมโมจาเขมนิวโตจาอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะขมติสังฆัสสะตัสมาตุนเห เอวเมตังภารยา มิ วางไว้ข้างไหน วาง วางข้างไหน อยู่ข้างหน้าหรือไว้กราบข้างไหน
มีหนึ่งนะ หนึ่ง ผม
อ่าพนมมือขึ้นมากราบลงพร้อมกันเลยครับ
เอามุม
อ่าไปนั่งข้างนอกเข้าไปเอาบาตรตัวเองไปด้วย มีช่องข้างนอก
ถอยออกมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเออออกมาเอาบัตรออกมา
เอาถอยออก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 ถอย อ่าเอาถอยหลังถอยหลัง
ใช่นี่ก็ได้
ไหนไหน ไหนหนึ่ง
ฮะ
ไหนหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ที่สามก็เป็น ศรีลังกาหรือเนปาล
ไปก่อน
เป็นอยู่ประจวบผมอาจจะออกไปทางคุณครับ
ต่อแต่ว่า ก็ยังอยู่
ครับลักษณะทางเนปาลทางคุณครับ
เชียงใหม่
อยู่ในที่
บัตรต้นอื่นอยู่
ครับเชียงใหม่
เชียงใหม่เลยนะ
อันนี้
เชียงใหม่
อยู่ประจวบครับ
วอไต้บ่ได้ครับวอไทยวอไทยย่างเป็นอย่างเดียวผม
ภาคใต้
ที่ประจวบ
คนประจวบคน
เอ้า
ภาคใต้ตอนบนเนาะ ชุมพร
แล้วในเอกสารมัน
มันคนจังหวัดหยัง
มี มีอยู่
ประจวบ
บ่เลยครับอยู่ประจวบเลย
เวลาอยู่
คนละคน
อยู่ไกลสุดละ
ประจวบภาคใต้ คนละคน เอกสารจะเป็น ประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
เชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่
ทะเบียนบ้านก็อยู่เชียงใหม่เห็นไปอยู่คุณบ่
เชียงใหม่
เกิดอยู่เชียงใหม่
ประชาชนเราก็อยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ไม่รู้ว่าต้นทะเบียนบ้านก็อยู่เชียงใหม่
และอยู่เชียงใหม่
เกิดที่เชียงใหม่
อ๋อ
ว่าหนาบ่ออกทางเชียงใหม่
หน้าตาว่าเป็นทั้งเชียงใหม่จังหน่อย
หน้าตาไปทาง
เออที่ขนาดตาไปทางเนปาล
ครับ
เนปาลทางอินเดีย
ผมแมนผม
เนปาลอินเดีย
ทั้งศรีลังกาเนปาลอินเดียครับผม
แม่น
ใช่ไหม ที่เป็นเมืองไหนแล้ว
หน้าตา
เป็น
ทางอินเดีย
การประเทศเป็นทางภาษาต่างประเทศ
ไม่
คนอินเดีย
ไปประเทศอินเดียเขาบอกว่าพระไทยอินเดียเขาว่าอะไร
สิบคน
ถอยพร้อมกัน หนึ่งสองสาม
ภันเต นิสยังยาจามิทุติยัมปิ หังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ภาสาติเกนะสัมปเนหิ
สาธุพันเตอัจฉตเคดานิเทโรไมหังคาโรอหัมปิเทระสะคาโรอัจฉตเคดานิเทโรไมหังคาโรอหัมปิเทระสะคาโรอัจฉตเคดานิเทโร
ชัดกว่าเพื่อนเลย ท่องท่องเก่งกว่าเพื่อนชัดกว่าเพื่อนอีก
ไมหังคาโรอหัมปิเทระสะคาโร
กราบลงพร้อมกันกราบ
อยู่กับผมเลย อันนี้ข้างหลังผมเลย
บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรม คือการประกาศกันและการยกตัวเธอขึ้นเป็นอุปสัมบัติภิกษุในพระพุทธศาสนา ในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้น จะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วย จะต้องออกชื่อพระอุปัชฌายะด้วย เมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไร รูปที่หนึ่งหมายถึงตัวเธอเอง แล้วบอกกับท่านว่า อะหังพันเต สีระโชโตนามะ ข้าพเจ้าชื่อว่าศีระโชตะ รูปที่สองเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเธอเองแล้วบอกกับท่านว่า อะหังพันเต สิริพุตโตนามะ ข้าพเจ้าชื่อว่าสิริพุตตะ รูปที่สามเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเธอเองแล้วบอกกับท่านว่า อะหังพันเต ทิตะมโนนามะ ข้าพเจ้าชื่อว่าทิตะมนะ เมื่อท่านถามถึงพระอุปัชฌายะว่าโกนามะเตอุปัชฌายโย อุปัชฌายะของเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเราเองแล้วบอกกับท่านว่า อุปัชฌายโยเมพันเตไอสมาติสาโรนามะ อุปัชฌายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระ เมื่อท่านถามบอกบาตรจีวรสมณบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้ ด้วยพระพุทธภาษาก็จงรับว่า อามะพันเต อามะพันเต แล้วจดจำชื่อนั้นๆไปไว้ใช้อธิษฐานจิตในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
ให้องค์ที่หนึ่งก่อน อะยันเตปัตโต
อา
อะยังสังฆาติ
อามะภันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะภันเต
ราชาอามุมหิโอกาเสติทาหิอคุเข่าท่านะ
ยกขาขึ้น
อะยันเตปัตโต อายังสังฆาติ อายังอุตราสังโฆ อายังอันตรวาสโก ราชาอมุหิโอกาเสติทาหิอาคุเข่าสังฆา นั่งไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึด
อ่ามันจะหล่นแล้ว ไปไปไปเรื่อยรักแร้หนีบไว้รักแร้หนีบไว้ด้วยเออ
อายันเตปัตโต
อามะพันเต
อายังสังฆาต
อามะพันเต
ิ อายังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะพันเต
ราชาอมุหิโอกาเสติทาหิ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ผมมาลุกขึ้น ศีรษะลุกขึ้นลงบันได
พนมมือ เดินไปพนมมือด้วย
สุนาตุเมพันเตสังโฆ
จะโดดงูขาหักนี่
ทีละโสโตจะสิริพุตโตจะติตมะโนจะอายัสสมะโตติสารสอุปสัมปทาเปกขายติสังฆสะปะทะกลังอาหังทีละโสตันจะสิริพุตตันจะติตมะนันจะอนุสาสยัง
เพิ่นเอาหยังมาลงผม